อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเข้าสู่ตอนที่สามนะครับ ตอนที่สามก็จะเรียนเรื่องของ DNA ละนะครับอ่ะดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณสไลด์ของอจทด้วยนะครับ หรือว่า ดับเบิลยู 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 อักษรนะครับ ก็เป็นสไลด์ที่ใช้ในการสอนจริงด้วยนะครับอ่ะดังนั้นเริ่มเลยแล้วกันนะครับ DNA หมายถึงอะไรนะครับ ก่อนอื่นเอาชื่อเต็มของ DNA ก่อน DNA มีชื่อเต็มนะครับ DNA ย่อมาจาก Deoxyribonucleic Acid อ่ะ DNA คือ Deoxyribonucleic Acid ต่อไปเรามารู้ความหมายหน่อย DNA มันหมายถึงอะไรนะครับ เรามักจะได้ยินคุ้นหูอ่ะ DNA DNA นะครับ ดังนั้น DNA หมายถึงสารพันธุกรรม อ่า ก็คือสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนี่แหละนะครับ สารพันธุกรรมมันคือสารเคมีชนิดหนึ่งที่ควบคุมลักษณะต่างๆ อ่ะ ควบคุมแล้วก็ถ่ายไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้นะครับ ดังนั้นลักษณะทางพันธุกรรมนี้ก็จะถูกส่งต่อไป บางครั้งเวลามันส่งต่ออาจจะเกิดความผิดเพี้ยน อ่ะ เกิดการกลายพันธุ์ อ่ะ เกิดลักษณะใหม่ได้นะครับ เกิดการแปรผันทางพันธุกรรมได้ตลอดนะ ดังนั้นพอเรารู้จัก DNA แล้วนะครับ เรามาดูหน้าตาของ DNA ก่อน อ่ะ DNA คือลักษณะที่เป็นเหมือนบันได อ่า ดังนั้นลักษณะ DNA คือบันได อ่า ลักษณะเป็นบันได อ่า แล้วมันจะมีองค์ประกอบเล็กๆของ DNA ว่าประกอบด้วยอะไร เราดูก่อน อ่ะ ดูแค่ลักษณะของ DNA คือลักษณะเหมือนบันไดคู่เวียนขวา นะครับ เอา เอาเนื้อหาก่อน ลักษณะเหมือนบันไดคู่เวียนขวา อ่า อันนี้คือลักษณะของ DNA นะครับ อ่ะ ต่อไป DNA ที่เราเห็นลักษณะเป็นบันไดคู่แบบนี้แหละนะครับ ก่อนจะเกิดเป็น DNA ได้ มันต้องเกิดจากหน่วยย่อยเล็กๆก่อน เป็นหน่วยเล็กๆมารวมกันจนกลายเป็นสาย DNA สายที่เป็นสายคู่แบบนี้แหละนะครับ นะ ดังนั้น DNA เป็นสายคู่ บันไดคู่ก็คือย่อมาจากการเป็นสายคู่นี่แหละ ดังนั้นก่อนจะเกิดเป็นคู่ได้เราก็ต้องดูก่อน DNA อ่ะ ขยายตรงนี้นิดนึงนะครับ DNA เป็นสารประเภทกรดนิวคลีอิก ประกอบไปด้วยหน่วยย่อยเรียกว่านิวคลีโอไทด์ ดังนั้นนักเรียนจำคำนี้นะครับ นิวคลีโอไทด์ คือหน่วยย่อย อ่าดังนั้น กรดนิวคลีอิกก็คือกรดที่เป็นสารพันธุกรรมนะครับ ดังนั้นนิวคลีโอไทด์เป็นหน่วยย่อย ตรงเนี้ยที่เรียนเห็นตรงเนี้ยที่เขาวงกลมมาเนี่ยหนึ่งอันตรงเนี้ยเรียกว่านิวคลีโอไทด์ ดังนั้น DNA ประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์เยอะๆนะสังเกตอันนี้หนึ่งนิวคลีโอไทด์ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งนิวคลีโอไทด์ อ่าอันนี้ก็หนึ่งนิวคลีโอไทด์เห็นไหมครับ อันนี้เป็นนิวคลีโอไทด์หมดนะครับ เกิดจากนิวคลีโอไทด์เยอะๆมาต่อกัน ดังนั้นหนึ่งอันเราเรียกว่านิวคลีโอไทด์ ถ้านิวคลีโอไทด์หลายๆอัน เราเรียกว่าพอลีนิวคลีโอไทด์ เขียนตรงนี้ เขียนเสริมตรงนี้นะครับ อันนี้คือกรณีที่มันไม่ใช่กรณีมันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นิวคลีโอไทด์ก็คือหน่วยย่อยเล็กๆมันก็จะรวมกันเยอะๆนะครับกลายเป็นสายพอลีนิวคลีโอไทด์ ซึ่งสายพอลีนิวคลีโอไทด์สายที่หนึ่งนะ ก็จะจับคู่กับอีกสายหนึ่งนะครับก็กลายเป็นสายคู่อ่านี่คือที่มาดังนั้นภาพรวมใหญ่ๆเลยเราเรียกว่า DNA เป็นสารพันธุกรรมแต่ DNA จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากหน่วยย่อยเล็กๆอ่าเรียกว่านิวคลีโอไทด์ซึ่งนิวคลีโอไทด์เหล่านี้ก็จะรวมกันกลายเป็นสายพอลินิวคลีโอไทด์อ่าอันนี้หนึ่งสายอันนี้อีกหนึ่งสายมารวมกันนะครับแล้วก็จับคู่กัน นะครับอ่ะดังนั้นพอนักเรียนเริ่มเข้าใจภาพรวมของ DNA ละนะครับอ่ะพอเราเข้าใจภาพรวม DNA เราก็ไปเน้นโฟกัสที่ส่วนที่เล็กที่สุด นะเพื่อเราจะได้เห็นองค์ประกอบเล็กๆแล้วก็ขยายใหญ่ๆๆขึ้นมานะครับหน่วยย่อยที่สุดของ DNA เราเรียกว่านิวคลีโอไทด์ซึ่งนิวคลีโอไทด์อ่ะ ขยายดูอันนี้คือหน้าตาของนิวคลีโอไทด์ จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบอยู่ทั้งหมดสามส่วนคือ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับสามส่วนนี้มีอะไรบ้างก็มีอยู่เบสน้ำตาลแล้วก็ฟอสเฟตอ่ะตรงที่ครูพูดกับตรงที่มันเขียนในเนี้ยมันจะไม่ได้เรียงกันนะครับสังเกตดูเขาขึ้นหมู่ฟอสเฟตก่อน น้ำตาลแล้วก็เบสอ่ะดังนั้น นิวคลีโอไทด์มีองค์ประกอบอยู่สามส่วนนะครับสามส่วนครูขอเขียนย่อๆก็คือมีเบสน้ำตาลแล้วก็ฟอสเฟต เบสน้ำตาล และอันที่สามคือฟอสเฟต อ่ะสามส่วนที่เราควรรู้นะครับนิวคลีโอไทด์มีโครงสร้างพื้นฐานสามองค์ประกอบคือเบสน้ำตาลแล้วก็ฟอสเฟตดังนั้นเราไปเริ่มไปทีละส่วนนะครับขยายมาอันแรกก็คือในส่วนของเบส เบสจะมีอยู่สองกลุ่มอ่ะ เดี๋ยวครูขีดขั้นนี้แล้วกัน อ่ะ สองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือเบสกลุ่มพิวรีน พิวรีนหมายถึงเบสที่มีโครงสร้างโมเลกุลเป็นลักษณะวงแหวนสองวงแบบนี้ เราเรียกว่าเบสพิวรีน เบสพิวรีนมีอยู่สองตัวนะครับ เราจะพูดถึงแค่ DNA ก่อนนะ เราจะไม่ไปรวมกับ อาร์ เอ็น เอ เดี๋ยวจะงง พิวรีนมีเบสคืออะดีนีนกับกวานีน อะดีนีนใช้สัญลักษณ์ตัวย่อก็คือตัว A กวานีนใช้สัญลักษณ์ตัวย่อก็คือตัว G นะดังนั้นเบสพิวรีนประกอบไปด้วยเบสอะดีนีนกับกวานีน แล้วก็ขยายตรงนี้ก็ได้ เบสมีสองกลุ่มสองกลุ่มนั้นได้แก่กลุ่มอะไรบ้าง มี พิวรีน พิวรีนประกอบไปด้วยเบสสองชนิดคือ G กวานีน แล้วก็ตัว A คืออะดีนีนอ่ะจำแค่นี้ก่อน ต่อไปเบสกลุ่มที่สองอ่ะมาเริ่มดูภาพกัน เบสกลุ่มที่สองคือเบสไพริมิดีนอ่ะอันนี้ดอเด็กนะครับ โทษทีตรงนี้สไลด์ผิดนะนี่คือดอเด็ก เบสไพริมิดีนลักษณะโครงสร้างเขาก็คือเป็นลักษณะวงแหวนหนึ่งวง เห็นไหมครับ ความแตกต่างจากข้างบน มีอยู่สองตัวคือไซโทซีนแล้วก็ไทมีน ไซโทซีนใช้ตัวย่อคือสัญลักษณ์ตัว C ไทมีนใช้สัญลักษณ์ตัวย่อก็คือตัว T นะครับอ่ะดังนั้นเบสกลุ่มที่สองคือเบสกลุ่มไพริมิดีนอ่ะมีเบสอยู่สองตัว C อ๋อนี่ C แล้วก็ T นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับในกลุ่มของเบส สังเกตดูนะครับเบสจะอยู่เกาะกับองค์ประกอบที่สองคือน้ำตาลเห็นไหมอันนี้คือเบสนะครับอ่านี่คือเบสที่เขายกตัวอย่างนะมันตรงกับอะไรนะครับมันตรงกับน้ำตาลชนิดเอ้มันตรงกับเบสชนิดไหนอ่าเราก็ดูนะครับอ่ะต่อไปองค์ประกอบที่สองคือองค์ประกอบของน้ำตาล น้ำตาลเป็นน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอม มีลักษณะโครงสร้างเป็นห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่ะดังนั้นเราเขียนตรงนี้ก่อน น้ำตาลเป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบส น้ำตาลดีออกซีไรโบสคือน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอม พอเป็นคาร์บอนห้าอะตอมมันก็ลักษณะเป็นห้าเหลี่ยมแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับแต่เราก็จำไว้แค่นี้นะครับอันนี้คือน้ำตาล น้ำตาลเป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสเห็นไหมครับเป็นน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอมมีสูตรโครงสร้างโมเลกุลก็คือ ซี ห้า เอช สิบ โอ สี่ นี่เห็นไหมน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอมนะครับโดยคาร์บอนตำแหน่งที่สองจะไม่มีหมู่ไฮดรอกซิลนะครับอ่าคือตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีไม่มีหมู่ โอ เอช นะครับแค่นั้นเองอ่ะเอาจำโครงสร้างคร่าวๆก่อน ดังนั้นสังเกตดูอันนี้คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็จะ จับกับเบสเห็นไหมครับเนี่ย อ่าจับกับหมู่ของเบส ต่อไป เบสไปละน้ำตาลเสร็จละต่อไปหมู่สุดท้ายคือหมู่ฟอสเฟต หมู่ฟอสเฟตก็มีฟอสฟอรัสกับออกซิเจนนะครับสูตรโมเลกุลก็คือ พี โอ สี่ สามลบนะครับอ่าอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ฟอสเฟตอ่ะก็มีสูตรโครงสร้างโมเลกุลก็คือ พี โอ สี่ สามลบอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสูตรโครงสร้างเฉยๆซึ่งเกาะอยู่กับคาร์บอนตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่ห้าเห็นไหมครับอันนี้ตำแหน่งที่สี่และด้านบนคือตำแหน่งที่ห้า อ่ะแล้วก็จับกับคาร์บอนตำแหน่งที่ห้า อันนี้คือโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์ดังนั้นสรุปอ่ะมาดูภาพที่เราเขียน องค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์มีองค์ประกอบหลักอยู่สามส่วนคือ เบสน้ำตาลและก็ฟอสเฟตสิ่งที่เราควรรู้นะครับจะเยอะนิดนึงก็คือในส่วนของเบสเบสมีสองกลุ่มคือพิวรีนกับไพริมิดีนพิวรีนคือโครงสร้างที่มีองค์ประกอบเหมือนวงแหวนสองวงอันนี้เหมือนวงแหวนหนึ่งวงคือไพริมิดีน พิวรีนมีสองตัวคือมี G กับ A กวานีนกับอะดีนีนใช่ไหมครับต่อไปไพริมิดีนมี C กับ T คือไซโทซีนกับไทมีน แค่นั้นต่อไปน้ำตาลเป็นน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอมเรียกว่าน้ำตาลดีออกซีไรโบส อ่าและสุดท้ายก็คือหมู่ฟอสเฟตก็มีสูตรโมเลกุลตามนี้นะครับอันนี้คือโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์ จบเนื้อหานะครับอ่ะสรุปเป็นภาพรวมของหน้านี้ DNA คือลักษณะที่เราเห็นแบบนี้คือสายคู่นะเป็นลักษณะเหมือนบันไดสายคู่ดังนั้นเรามาดูโครงสร้างให้มันลึกซึ้งอีกนิดนึงนะครับซึ่งสายคู่เนี่ยประกอบไปด้วยราว อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เราจดด้วยตรงไหนนะอ่ะ ลักษณะบันไดคู่เวียนขวาซึ่งประกอบไปด้วย ราวบันได กับอีกอันนึงคือขั้นบันได เรามาดูซิว่าองค์ประกอบสามส่วนที่เราว่ามาเนี่ยเบสน้ำตาลฟอสเฟตอันไหนเป็นราวบันไดอันไหนเป็นขั้นบันไดอะเราดูภาพ ราวบันไดเห็นไหมครับตรงที่เข้มๆตรงนี้เราเรียกว่าราวบันได ส่วนตรงกลางเนี่ย เราเรียกว่าขั้นบันไดอ่าดังนั้นเรามาดูซิราวบันไดประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะเรามาดูภาพ ราวบันไดอะไรเนี่ยห้าเหลี่ยมอ่าห้าเหลี่ยมคืออะไรห้าเหลี่ยมก็คือน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอมก็คือในส่วนของน้ำตาล อีกอันนึงคือกลมๆกลมๆคืออะไรกลมๆก็คือหมู่ฟอสเฟตดังนั้นเราสรุปก่อนราวบันไดได้แก่อะไร ราวบันไดได้แก่ น้ำตาลและก็ฟอสเฟต และขั้นบันไดคืออะไร เห็นไหมขั้นบันได สองวง หนึ่งวง วงแหวนสองวง วงแหวนหนึ่งวง วงแหวนคืออะไร วงแหวนคือเบส อ่า ขั้นบันไดก็คือในส่วนของเบส เห็นไหมครับ องค์ประกอบสามส่วนครบ เบส น้ำตาล แล้วก็ฟอสเฟต โดยแบ่งหน้าที่เป็นราวบันไดกับขั้นบันได อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ DNA อ่ะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้เสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็ดูว่า ขั้นบันไดนี่แหละ ที่มันจับกันนี่แหละ มันเกิดขึ้นจากอะไร อ่ะ สังเกตดู อันนี้เป็นรายละเอียดเนื้อหาที่เขา เหมือนเป็น เนื้อหาให้เราเนาะ โมเลกุลของ DNA ประกอบไปด้วยพอลินิวคลีโอไทด์สองสาย พอลิก็คือเกิดจากนิวคลีโอไทด์มาต่อกันเยอะๆ อ่ะ แล้วก็เป็นสองสายด้วย สองสายเราเลยเรียกว่าเป็นสายคู่ เรียงทิศทางสลับกัน บิดพันเป็นเกลียวคู่ เวียนขวาตามเข็มนาฬิกา ก็คือลักษณะเป็นสายคู่หมุนวนขวาหรือเวียนขวานั่นแหละนะครับนะต่อไปนี่คือ โครงสร้างเกลียวมีระยะห่าง ยี่สิบ อังสตรอม แต่ละเกลียวห่างกัน สามสิบสี่ อังสตรอม มีระยะคู่เบสห่างกัน สามจุดสี่ อังสตรอม อันนี้ก็จำนะครับเป็นเนื้อหา นะ โอเคนะครับดังนั้นเรามาดูอันต่อไป อันนี้เรารู้ละเป็นสายคู่เวียนขวาเห็นไหมครับเนี่ย หมุนไปทางขวา หมุนไปทางขวาอ่าเวียนไปทางขวานะครับ ต่อไปมาดูนิวคลีโอไทด์อ่ะนิวคลีโอไทด์คืออะไร คือหน่วยย่อยของ DNA ใช่ไหมครับ จะประกอบไปด้วยแกนน้ำตาล คือ น้ำตาลแล้วก็ฟอสเฟต นะ ส่วนเบสจะอยู่ด้านในของโมเลกุลอ่ะก็คือตรงที่เป็นราวเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีน้ำตาลกับฟอสเฟต ตรงนี้มีน้ำตาลกับฟอสเฟต ส่วนบริเวณข้างในก็จะมีแค่เบส อ่าเบสก็คือไนโตรเจนัสเบสนั่นแหละคือชื่อเต็มๆของเขานะครับ โดยอันนี้จุดเน้นอีกนิดนึงนะครับ อันสุดท้ายแล้วคือเบสที่มันจะจับคู่กัน เราเรียกว่าเบสคู่สมอ่ะสรุปไว้ตรงนี้ เบสคู่สม เบสคู่สมคือเบสมันจะจับคู่กันเป็นขั้นบันไดนั่นแหละนะครับ เบสคู่สมจะมีอยู่สองคู่คือได้แก่ A คู่กับ T และ C คู่กับ G อ่ะโดย A คู่กับ T ใช้พันธะไฮโดรเจน โดยใช้พันธะไฮโดรเจน สองพันธะ สองพันธะเราเลยใช้สัญลักษณ์เขียนแบบนี้ สองพันธะ ต่อไป C กับ G ใช้กันใช้กันวะจับคู่กันโดยใช้พันธะไฮโดรเจนเช่นกันนะครับ แต่ใช้พันธะไฮโดรเจนกี่พันธะอ่ะเราดูจากภาพที่เราเขียน อ่า เราก็ใช้คู่กันโดยพันธะไฮโดรเจนกี่พันธะก็คือสามพันธะ อ่ะสามพันธะดูตรงไหนดูตรงนี้สัญลักษณ์ที่เราเขียนตรงนี้สามพันธะนะครับอ่ะเรามาดูว่าจริงไหม A คู่กับ T จริงไหมอ่ะเรามาดูภาพ เห็นไหมครับ A คู่กับ T ก็มันความหมายเดียวกันกับ T คู่กับ A แหละนะครับทั้งคู่จะจับคู่กัน G ก็คู่กับ C C ก็คู่กับ G A ก็คู่กับ T แค่นั้นเองนะครับโดยเชื่อมด้วยพันธะไฮโดรเจนกี่พันธะเราดูอ่ะ A T เชื่อมกันกี่พันธะเราดูนี่นี่สองพันธะ C กับ G ล่ะอ่ะ C กับ G เชื่อมกันด้วยพันธะไฮโดรเจนหนึ่ง สอง สาม สามพันธะแค่นั้นเองนะครับดังนั้นสังเกตดูสายพอลินิวคลีโอไทด์สายที่หนึ่งอ่ะตรงนี้นะครับกับสายที่สองเชื่อมกันด้วยพันธะอะไรเราก็ต้องตอบเชื่อมกันด้วยพันธะ ไฮโดรเจน อ่าเบสมันดึงดูดกันด้วยพันธะไฮโดรเจนมันทำให้สายมันเลยเข้าคู่กันแบบนี้ อ่า โอเคเนาะอ่าดังนั้นส่วนสุดท้ายที่เราจะย้ำนะครับที่ครูจะย้ำให้ก็คือ ดูตรงนี้นะครับ นิวคลีโอไทด์สังเกตดูอ่ะตรงนี้คือหนึ่งนิวคลีโอไทด์ ตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งนิวคลีโอไทด์ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งนิวคลีโอไทด์ เห็นไหมครับอ่ะดังนั้นนิวคลีโอไทด์สังเกตดูเอาแค่หนึ่งสายนี่แหละสายฝั่งเนี้ย มันต้องเชื่อมกันใช่ไหมครับเชื่อมกันโดยใช้เนี่ยเห็นไหมครับฟอสเฟตไปต่อกับน้ำตาลฟอสเฟตไปต่อกับน้ำตาลฟอสเฟตไปต่อตูดน้ำตาลเห็นไหม อ่าดังนั้นพันธะที่เชื่อมระหว่างนิวคลีโอไทด์เราเรียกว่าพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ bond อ่ะ อันนี้เขียนเพิ่มนะครับ พันธะที่เชื่อม นิวคลีโอไทด์ อ่ะมันเรียกว่าพันธะอะไรมันเรียกว่า phosphodiester bond เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ phosphodiester bond อ่า bond แปลว่าพันธะเนาะเอาไว้ข้างหลังนะก็คือพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์นั่นแหละนะครับ อ่ะดังนั้นตรงนี้คือเนื้อหาทั้งหมดของโมเลกุลของ DNA ดังนั้นสังเกตดู DNA จะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นจากหน่วยเล็กๆที่เราเรียกว่านิวคลีโอไทด์มาต่อกันเยอะๆนะครับนะก็กลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเกลียวคู่เวียนขวา อ่ะดังนั้นเนื้อหาก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะลองหมั่นทบทวนดูนะฮะเนื้อหาที่ต้องจำมันมันมีไม่เยอะแต่เราต้องมองภาพให้ออก นะครับอ่ะโอเคดังนั้นตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ